เอานี่นะครับ เมื่อเราได้ลายแรกไปแล้วนะครับ เราจะมาวางลายที่สองนะครับ นี่นะครับ ช่างด้วงจะใช้ลายที่สองนะครับ จากบัตรนะครับ ที่ช่างด้วงได้สร้างขึ้นไว้แล้ว แล้วก็เซฟไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวช่างด้วงจะไปเลือกลายบัตรก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แตกเส้นนะครับ แยกเส้นให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ วิธีการแยกเส้นนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปวางลายบัตรกันนะครับ เพื่อนๆครับนี่เลือกที่ตัวบัตรนะครับ แล้วก็มาเลือกลายนี่นะครับ ลายที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นการใช้งานแบบอย่างง่ายเลยนะครับ จากการที่เราได้เตรียมตัวนะครับ สร้างบัตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสร้างบัตรนะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้ช่างด้วงลงไปแล้วนะครับ ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีวิธีการสร้างบัตรนะครับ คลิปใหม่นะครับ อัปเดตมาให้เพื่อนๆดูนะครับ รอติดตามกันนะครับ